หลังจากรอฝนมานานฝนเริ่มมาวันแรก ปะทะอีสาน สี่สิบสอง จังหวัดเตรียมรับฝนพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ริพรลุงลาชายทาง Facebook ประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง ตุลาคมในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดู และติดตามในด้านของพื้นที่ฝนที่จะเพิ่มมากขึ้น จากมวลอากาศเย็นที่ถดถอย รวมถึงจะมีลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำกลุ่มฝนจากทะเลจีนใต้ และทะเลอ่าวไทย พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่าง ภาคกลางทางตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ฟ้าฝนเมืองไทยจะเป็นเช่นไรกันบ้าง รวมถึงการติดตาม พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักฝนตกหนักมากสีแดงสีเหลือง จากกรมอุตุนิยมวิทยาและแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ และในด้านของพื้นที่เปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาคแนวโน้มของฝนจะเป็นเช่นไรกันบ้าง ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดู ในด้านของปัจจัยของฝนที่จะเริ่มเข้ามาวันแรกในวันนี้ ในด้านของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่ก่อนหน้านี้พัดเข้ามาปกคลุมไม่ได้ เนื่องจากมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ที่ผลักดันอากาศที่แห้ง อากาศที่เย็นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน จึงพัดร่องมรสุมให้เลื่อนต่ำลงมาอีก และความชื้นได้เคลื่อนตัวปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนล่าง
ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง
หลังจากมวลอากาศเย็นดีดตัวกลับเข้าไปปกคลุมประเทศจีนทางตอนใต้
และอาจจะมีลูกเห็บตก
ดังนั้นการกระจายกลุ่มฝนเข้ามาบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนฝั่งล่างก็จะมีเพิ่มมากขึ้น จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่ยังมีความสวิงตัวเข้ามาในขณะนี้ ดังนั้นความชื้นจึงถูกพัดนำเข้ามา ประเทศไทยทางตอนบนก็จะเริ่มมีความชื้นเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะฝั่งล่างก่อนนะครับ ดังนั้นฝนฟ้าคะนองก็จะมีเข้ามาได้บางพื้นที่ บริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝนฟ้าคะนอง ก็ขอให้ระวังในด้านของลมกระโชกแรงเข้ามาด้วยนะครับ โดยเฉพาะอีสานทางตอนล่างในช่วงนี้ จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาเป็นวันแรกในวันนี้ บริเวณพื้นที่ภาคกลางก็จะเริ่มมีฝน โดยเฉพาะฝั่งล่าง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ แต่เนื่องจากความชื้นที่ถูกพัดนำเข้ามา มาบล็อกอากาศที่แห้งอากาศที่เย็น ซึ่งอากาศที่เย็นได้ครอบคลุมเอาไว้ในหลายวันนะครับ ดังนั้นฝนที่ตกก็ตกยากหน่อย ก็จะตกแค่ในบางพื้นที่ ซึ่งภาคอีสานทางตอนล่างก็จะมีฝนประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคเหนือจะมีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งฝั่งล่างๆลงมาหน่อยฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ รวมถึงภาคตะวันออกฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ และภาคใต้ฝน เจ็ดสิบเป เปอร์เซ็นต์ และเฝ้าระวังฝนตกหนักมาก บริเวณพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนเฝ้าระวังฝนตกหนัก บริเวณจังหวัดสตูล พัทลุง ตรัง นครศรีธรรมราช กระบี่ ภูเก็ต พังงา สุราษฎร์ธานี ระนอง ชุมพร ตราด จันทบุรี ระยอง ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครนายก กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรี ซึ่งเป็นการแจ้งเตือนแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันนี้ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดสนัน แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักในวันนี้ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แจ้งเตือนบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ลพบุรี สระบุรี นครนายก หนองบัวลำพู ขอนแก่น ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยสูง พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมาก บริเวณพื้นที่นราธิวาส ยะลา ปัตตานี สงขลา สตูล พัทลุง ตรัง นครศรีธรรมราช กระบี่ ภูเก็ต พังงา สุราษฎร์ธานี ระนอง ชุมพร ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ราชบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดธนวัฒน์แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดนราธิวาส ปัตตานี สงขลา นครศรีธรรมราช เพชรบุรี ราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ชัยนาท อุทัยธานี นครสวรรค์ พิจิตร กำแพงเพชร ตาก สุโขทัย นครปฐม สมุทรสาคร พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร นครราชสีมา สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยสูงสีแดงเฝ้าระวังฝนตกหนักมาก บริเวณจังหวัดลพบุรี สิงห์บุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา สิงห์บุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ ตรัง พัทลุง สตูล และยะลา นอกจากนั้นแล้ว ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ยังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนล่าสุด เป็นฉบับที่สี่ ในเรื่องของการเฝ้าระวัง ฝนตกหนักจนถึงหนักมาก บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก จากในด้านของปัจจัย คือร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณพื้นที่อ่าวไทย ภาคใต้ รวมถึงทะเลอันดามัน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้ โดยเฉพาะฝั่งตะวันออก มีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ โดย สิบสองถึงสิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณพื้นที่ภาคใต้ บริเวณพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วน สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ระวังอันตรายที่จะเกิดจากฝนตกหนักจนถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง และดินโคลนถล่ม บริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา สำหรับชาวเรือ ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน ขอให้ติดตามประกาศพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด ส่วนการพยากรณ์ฝนในวันนี้ สิบสองถึงสิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ บริเวณพื้นที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ลำพูน ตาก และกำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ บริเวณชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ฝนตกหนักบางแห่งนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ